ชอบคนมาชอบตอนก่อน
อ้ำก็เลยบอกว่าเอ้ยมันก็แบบเฉยแล้วว่ามันก็ชินชินก็อย่ายังไม่มีอะไรเกิดขึ้นอย่าไปตีโพยตีพายกันเลยได้ไหมณจุดนี้นะอย่าไปตัดสินใจแทนดิฉันเพราะดิฉันยังไม่อยากไปไหน
อ่า อ่า อ่า
เออตอนนี้เงินถ่ายละครเจ็ดวันอยู่เนี่ย
อุบัติเหตุเร่งมาก
อุบัติเหตุเนี่ย เร่งมากเนี่ยเจ็ดวันเนี่ยพอจบจากงานเนี่ยก็ต้องรีบไปถ่ายละครโกยแนบแล้วนะเอ่อเนี่ยอีกสังข้อสังเกตหนึ่งที่อีเวนต์เนี้ยไปจัดที่แถวลาด
ใช
11เนี่ยนานๆที่ไปจัดแถวนั้นน่ะเพราะว่าอ้ำก็ไปถ่ายละครแถวนั้นนะ
ทำไมอะ จริงเหรอ
โอ้อาจจะเป็นอาจจะเป็นอย่างนี้นะเออแล้วทีนี้ก็แบบ
อ๋อโอเคโอเค เข้าใจเข้าใจ
อ้ำพอมีอีกเรื่องหนึ่งก็เลยถามไถ่เรื่องท้องเรื่องไส้หายหรือยังหายดีหรือยังอะไรอย่างนี้
เธอพูดเรื่องท้องเรื่องไส้ทำฉันเสียวว่ะ
อ๋อท้องเสียแบบ
เอ อ
ลำไส้อักเสบก็แบบ
พูดแบบว่าอาการป่วย
ดิฉันก็เอามารวบกันไงคุณเอ
เออรวบซะฉันเสียวแทนอ้ำเลยอ่ะ
อ สมาสนธิเคยเชื่อมกับชนกันไหมเออท้องไส้กับของอ้ำเนี่ย
อ่ะ เออ อ่ะ
อ่ะอ้ำก็เลยบอกว่าตอน
อาการป่วยของอ้ำเนี่ย
อ้ำบอกว่าเนี่ยตอนนี้ก็โอเคขึ้นแล้วแต่ว่าแบบอ้ำยังติดนิสัยนี่กินของข้างทางอยู่ <laughs> ไม่ใช่ของข้างถนนที่อ้ำจะหยุดหยิบหยิบขึ้นมากินนะคืออ้ำเป็นคนชอบกินส้มตำถูกไหม
โอ้โหกินทุกที่
ส้มตำอะไรที่ได้อะที่เป็นปลาร้าแล้วอะไรข้างทางอ้ำบอกยิ่งอร่อย
อืม อืม
มันเป็น masterpiece ไงเข้าใจไหมณจุดนี้อ้ำก็ชอบกินเขาไม่เลิกนิสัยเนี้ย
<laughs> อ่า
ก็เลยแบบว่า ทำให้เลยทำให้โอ้ยเหนื่อยไปเลยเห็นไหมทำให้เลยแบบก็ยังมีอาการปวดท้องก็เป็นหวัดอยู่อีกอย่างหนึ่งเป็นหวัดเพราะอะไรไม่ได้นอนเจ็ดวันเนี่ยถ่ายอยู่เนี่ยแหละตีสี่ตีสามเออตีสี่ชนตีหนึ่งบ้างอะไรเงี้ยเออมันนอนน้อย
อุบัติเหตุ เพราะว่าเขาบอกว่าเป็นละครที่แบบว่าและอีกอย่างหนึ่งที่หนักเพราะว่ามันเป็นละครสามวันตอนไฟ่มาน่ะสองวันไง
อืม ใช อันนี้ยังเบาๆเจ็ดวันไฟมาของไฟมามีแค่สองวัน
สามวัน
on air ใช่ไหม
อันนี้สองวัน
อันนี้อุบัติเหตุสามวันแล้วแบบโอ้ยเหลือเวลาถ่ายแค่สี่วันอีกสามวันออกอากาศแล้วโอ้โห
สนุกมากอ่ะ
ถ้าเกิดว่านักแสดงนะห้ามตายห้ามสายห้ามขาดห้ามเจ็บห้ามป่วยถ้าเจ็บป่วยขึ้นมาดีเขียนบทจะบอกว่าตายเลยทีเดียว <laughs> อ่ะจริงๆเพราะว่าเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะแบบว่าถ่ายทำไม่ทันไง
ไม่ใช่ ว่า จริงเหรอ ไม่ใช่หรอกเธอก็เมา
เออมันก็เริ่มไปจุดนี้แต่ว่าเขาก็ถามอ้ำนะว่าเอ้ยตอนป่วยแอมไปดูแลหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
แหม อันนี้ไม่ต้องถามนะฉันตอบแทนให้ก็ได้ต้องไปดูแลอยู่แล้วแอมเขาน่ารัก
ก็เธอไปก็เธอไปที่งานนี่ฉันรู้
<laughs> แอมเขาน่ารักไม่ใช่ฉันจะบอกว่าแอมเขาน่ารักตาย
น่ารักแล้วแอมไปแบบไปให้ยาไปป้อนยา
อืม ไปให้ยา ไปให้ยา
<laughs> ไปป้อนยาอ้ำเอ้ยไม่ใช่ป้อนสิไปดูแลเฉยๆอ้ำบอกว่าอุ๊ยปกติปกติก็แบบเพื่อนๆก็ดูแลอะไรอย่างนี้อยู่แล้วไม่มีอะไรพิเศษ
อ่าไปดูแล อ่า อืม อืม
นะ และอีกเรื่องหนึ่งปุ๊กลุก หลายเรื่องมากอ่ะจริงๆสำหรับอ้ำเพราะว่าเมื่อวานนักข่าวไม่ได้เจอเออ
ทำไมล่ะ เอออ่ะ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  นานๆเจอทีอ่ะนานๆเจอทีอ่ะแล้วไง
เรื่องปุ๊กลุกไปเกาะอ้ำดังอะไรนี้อ้ำบอก
อ่ะ โอ้ยอะไรเนี่ย
อ้ำบอกว่าเนี่ยปุ๊กลุกเขาเป็นเด็กดีนะอย่าไปว่าเขาเลยเพราะเด็กเด็กน้องมันเป็นคนดีมันแบบไม่คิด
เออ เออ
จะทำแบบมากงมาเกาะอะไร เขาหรอกอะไรอย่างงี้ เออ คนคนที่จะดังได้มันต้องดังมาจากตัวเองไม่ได้ไปเกาะคนอื่นอ้ำบอกอืม
เออโอเคนะเราเราก็เชื่ออ้ำนะ
อ้าว
อ้าวเราเป็นคนเชื่อคนง่ายฉันเป็นคนเชื่อคนง่ายใครพูดอะไรฉันก็เชื่อหมดแหละ
แล้ว คุณผู้ชมเห็นสายตาของคุณพี่ฝนไหมคะ <laughs> กำลังจะสื่อว่าอะไรอ่ะ
ไม่ใช่ฉันเป็นคนเชื่อคนง่ายฝนเป็นคนเชื่อคนง่ายจริงๆค่ะ
อ๋อ จะบอกว่าฝนทิพย์กับฝนกดนาทิลานี้
อะไร
ชื่อฝนคนชื่อฝนจะเป็นคนเด็กเป็นคนดีหรือเปล่า
ไม่ใช่ ไม่ คือเขาชื่อฝนทิพย์เฉยๆอย่ามาไอ้นี่เออ๋เขามีชื่อเล่นเขาเขาชื่อปุกลุก
อืม อ อ แอบเหน็บเขาเนี่ย
ไม่ได้แนบค่ะพูดแบบแบวๆไป
<laughs> แล้วทำไมต้องเสียงสูงด้วย
ฉันพูดแบวๆของฉันไป
อ่ะไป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 จบ
ไปไหนไปไหน
จบข่าวกันดีกว่า
อ๋อใช่เพราะว่าฉันอยากเจอแฟนใหม่ฉันแฟนคนอันดับที่สิบเจ็ดอะ
คุณผู้ชมอยากกันนี่ ใครอีกอะ ทำไมมีแค่สิบเจ็ดคนล่ะ <laughs> เออ
ไม่ใช่เป็นคนอันดับที่เป็นแฟนที่อันดับที่สิบเจ็ด
อ๋อแล้วถามน้องเขาหรือยัง
อืม ไม่เป็นไร
วันนี้มีสองคนนะ เธอจะเอาคนไหน มีทั้งผู้ชายผู้หญิง เอ๊ะ เธอนี่สับสนอะไรหรือเปล่า
ไม่ใช่ทำไมถึงน้องแฟร์
อ๋อ หมายถึงน้องแฟร์น้องแฟร์ที่โชว์งวงอะเหรอ
อื ม ไม่ใช่เป็นคนหน้าเหมือนอย่าว่าน้องแฟร์ฉัน
อ่า วันนี้นะคุณผู้ชมเราจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับนักแสดงหน้าใหม่ของวงการบันเทิงนะจ๊ะ
จ้ะ ใช่ ใช่เป็นพระเอกใหม่กับนางเอกใหม่
ถูกต้อง
เฉลยไปคนหนึ่งแล้วว่าเป็นน้องแฟร์อีกคนหนึ่งเป็นใครไปชมกันค่ะ
อืม ครับ
โอเคครับ
สวัสดีครับ ชื่อแฟร์กันดลอาคาซานครับ เอ่อ อะไร <laughs>
ตอนนี้นะ
อ๋อ
อ่ะตอนนี้มีผลงานอะไรอยู่บ้าง
ตอนนี้มีผลงานเป็นเอ่อละครนะครับสองเรื่อง มีเจ้าแม่จำเป็นและมิสเตอร์บ้านนาที่กำลังถ่ายทำอยู่ครับอ่า
อ่าอย่างเรื่องเจ้าแม่จำเป็น
อ่ะ
เป็นยังไงบ้าง
เจ้าแม่จำเป็นเอ่อรับบทเป็นจักรกายครับ ซึ่งมันจะเป็นแบบเอ่อคู่แข่งของพี่ป้อง อ่าและเอ่อจะเป็นคนที่แบบ เจ้าเล่ห์หรือว่าเป็นคนที่เอ่อ คิดอะไรก็รู้ทันอะไรเงี้ยครับเออเอาจริงเอาจังกับงานอะไรเงี้ยครับอ่า
กับมิสเตอร์บ้านนาล่ะบทแตกต่างกันยังไง
มิสเตอร์บ้านนารับบทเป็นจิมมี่ครับ ซึ่งเอ่อเขาเป็นเด็กอีสานที่เข้ามาในกรุงเทพเพื่อที่จะแบบตามหาพ่อเขาอะครับ แต่กลายเป็นแบบเออเป็นนักร้องหมอลำครับอ่า
เห็นว่าเรื่องนี้สนุกมากเพราะว่าต้องมีร้องเพลงด้วย
ใช่เรื่องนี้สนุกครับ มันมีทั้ง comedy มีทั้งเอ่อดราม่ามีแอคชั่นแล้วก็มีเพลงด้วยครับ คือแฟร์ต้องมาร้องเพลงด้วยอ่ะเออ
อืมร้องเพลงอะไรคะแฟน
ร้องเพลงเอ่อเป็นเพลงของมิสเตอร์บ้านนาครับ ก็จะเป็นเพลงประจำตัวของของจิมมี่ก็จะเป็นแบบ <laughs> ให้ร้องเลยเหรอครับ
ไปร้องเลย
สักท่อนสักท่อน
ตายละ <laughs> Hello hello I am Mister Bana Hello hello I am Mister Bana
เออ
อะไรประมาณนี้ครับ อันนั้นจะเป็นท่อนฮุกของเอ่อเพลงมิสเตอร์บ้านนาครับ
เออแสดงว่าเพลงนี้แฟนๆได้ฟังแน่นอน
อ่า ได้ฟังแน่นอนหลายรอบด้วยครับ
เออเดี๋ยวถามหน่อยว่าเวลาเวลาตอนอัดเวลาตอนร้องเนี่ยยากขนาดไหนแฟน
ตอนอัดคือมันเนื่องจากมันเป็นแบบ ครั้งแรกที่เข้าไปทำอะไรแบบนี้มันรู้สึกตื่นเต้นนิดนึงอ่ะแต่ว่าถามว่าสนุกไหมสนุกคือตอนที่เข้าไปตัดเพลงอ่ะมีความรู้สึกว่าทำไมไม่เป็นนักร้องมากกว่านักแสดงอ่ะครับเพราะว่านักร้องเวลาอัดเทปอ่ะคือจะนั่งอยู่ในห้องอัดมีแอร์ไม่โดนแดดแต่นักแสดงอ่ะเหมือนเวลาไปถ่ายมิสเตอร์บ้านนาครับต้องไปถ่ายที่นากลางทุ่งนาอะไรอย่างเงี้ยมันร้อนมากเลยครับ
เออ
เออ
เรียกว่าเราเห็นความแตกต่าง
เห็นเลยครับเห็นเลยครับก็เออมันสนุกดีครับเออ
ถ้าให้เลือกตอนนี้เป็นนักร้องหมอลำเอาไหม
<laughs> ถ้าเป็นไปได้ก็เอาแล้วครับ ถ้าเป็นไปได้เอาครับ
อ่ะ สุดท้ายอ่ะฝากแฟนๆติดตามละครแล้วก็ผลงานตัวเองหน่อย
อ่า ได้ครับเอ่อให้ไงขอฝากละครทั้งสองเรื่องเลยครับเป็นเจ้าแม่จำเป็นและมิสเตอร์บ้านนานะครับเอ่อน่าจะ on air ประมาณธันวานะครับถ้าถ้าจำได้นะประมาณธันวาครับถ้ายังไงก็ช่วยติดตามด้วยนะครับรับรองว่าสนุกทั้งสองเรื่องเลยครับขอบคุณครับ
แฟนๆ คมchadluek เม้นต์เม้าท์ค่ะ วันนี้อยู่กับแพทริเซียกู๊ดนะคะ ที่กองแค้นเสน่หาค่ะ
อ่าเป็นยังไงบ้างคะกับละครเรื่องแรก
ก็ นี่ก็วันแรกนะคะที่ได้มาถ่ายเข้ากองก็ ก็เริ่มคุ้นเคยกับทีมงานแล้วก็พี่ๆด้วยค่ะ ก็ดีค่ะ ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
อืมกับพระเอกอะคะพี่สนเป็นยังไงบ้าง
ก็พี่สนใจดีมากค่ะ ก็เริ่มคุ้นเคยกันแล้วค่ะ
อืมได้ข่าวว่าพี่สนเขาเป็นคนไม่ค่อยทักใครใช่ไหมเอ่ย
ใช่ค่ะพี่สนก็ตอนแรกหนูก็กลัวเหมือนกันค่ะพี่สนเขาแบบเงียบๆแบบอยู่แบบตัวเองไม่ค่อยยุ่งกับใครค่ะหนูก็เลยเข้าไปทักเลยพี่สนเป็นไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมอ่าพูดถึงบทลุงหน่อยเป็นยังไงบ้าง
ค่ะหนูรับบทเป็นลุงนะคะเขาก็เป็นลูกแม่จันค่ะเข้ามาอาศัยอยู่บ้านของคุณพศค่ะ เขาก็เป็นคู่ปรับกับฉัตรนะคะแต่ ลุงเขาจะมีเหตุผลนะคะไม่เหมือนฉัตรเขาจะแบบเป็นยังไงของเขาไม่รู้ค่ะเขาเลยก็ทะเลาะกันตลอดเกลียดหน้ากันไม่ชอบกัน แล้วลุงเขาจะเรียบร้อยค่ะภายนอกเขาอาจจะแบบอ่อนแอแต่ภายในเขาแข็งแรงค่ะ
อืม
แล้วเขามีภูมิต้านทานสูงมาก เขาจะเป็นเด็กที่ใหญ่กว่าอายุอะค่ะ จะ ดูแบบ มีระเบียบเรียบร้อยหน่อย
อืมอ่าอยากจะฝากอะไรถึงแฟนๆคมชัดลึกกับละครเรื่องนี้บ้างคะ
ค่ะก็อยากฝากแฟนๆทุกคนนะคะว่าก็เราจะตั้งใจทำให้ดีที่สุดค่ะ ทุกคนทีมงานนักแสดง เราจะพยายามนะคะ ขอให้คนติดตามชมผลงานเราด้วยนะคะ
กับละ
ขอบคุณค่ะ
กับละครเรื่อง
กับละครเรื่องแค้นเสน่หาค่ะ
ค่ะขอบคุณ
เป็นไงล่ะ
น่ารักเนาะฉันชอบเขา
น่ารักนะกี้อ้อนบอกให้ร้องเพลงก็ร้องให้ฟังอ่ะ
เออ ฉันชอบฉันชอบน้องแฟร์เขาชอบชอบตั้งแต่ตอนที่เขาเล่นเป็นนักแสดง
ชอบ
Exact แล้วนะ
ใช่ตอนที่เล่น Exact รู้สึกว่าจะแบบบทบาทไม่ค่อยเท่าไหร่ไง
ใช่
เออแต่ว่าตอนนี้กำลังกำลังรอดูอยู่ว่ามิสเตอร์บ้านนาเนี่ยจะมามาเมื่อไหร่
ใช่ เพราะเป็น เขาเรียกว่าเป็นพระเอกอีกคนหนึ่งของคุณแดงสุรางค์เปรมปร
อืม ใช่คุณแดงสายตาแน่นอนว่าไม่เคยพลาด
ี ใช่เพราะว่าขอขอเมานิดนึง
อืม ว่า
เพราะว่าอย่างเรื่องรับลวงหลอนที่ได้ซันประชากรซึ่งทุกคนเคยเห็นหน้าซันประชากรแล้วทุกคนฟันธงแน่นอนเพราะว่าเป็นนักแสดงของโพลิพัท
อืม อืม ถูก ใช
แต่ขอบ่อกตอนนี้ซันคิวฮอตมากนะจ๊ะ
มาก ๆ จริง ๆ คุณผู้ชมจะบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ย
โอ้โหสุดยอด
เราเคยดูดูหมิ่นดูแคลนซันไว้ว่า เอ้ย ละครเรื่องนี้จะดังได้ไงคุณแดง
เอ
คุณแดงค่ะไปเอามาได้ยังไง
อเป็นทำไมต้องเป็นซันอ่ะ
อะไรอย่างนี้
แต่เขาบอกว่าตอนนี้อย่าอย่าเชียวอย่าเชียวเพราะว่า
โอ้ย เสียดายอ่ะ
หูละครเพิ่มตอนอีกสิบตอนอ่ะ
ใช่ปะล่ะ เนี่ยตอนแรกควรจะจบได้แล้วแหละ
จริงๆช่องอยากให้เพิ่มด้วย
น้องแฟร์ น้องแฟร์จะมาแล้วเนี่ย
จริงๆช่องเนี่ย
แต่น้องแฟร์ก็ต้องเลื่อนออกไปธันวาเออ
ใช่เพราะว่าตอนนี้ซันเขามาแรงมากต้องยอมเขานะก็อย่าลืมติดตามรับลวงหลอน
จริงๆรับดวงหลอนของของน้องของซานประชากรกับน้องยีน
ของน้องซัน เพราะว่าถ้าจบรับลวงหลอนน้องแฟนจะมาเลย
ถูกต้อง ถ้าอยากเจอน้องแฟร์ก็ต้องให้รับดวงหลอนจบนะคุณผู้ชม
เฮ้ยอย่าพึ่งสิสงสารซัน
อ้าวแต่ว่าเป็นละครคุณแดงเหมือนเดิมไงคุณแดงก็อยากปล่อยของบ้างอะไรบ้าง
เอ อก็ โหแต่แบบว่าน่าดูเนาะมิสเตอร์บ้านนา
แต่ละละครมิสเตอร์บ้านนาน่าจับตา
เออ
จับตามองว่าแฟร์จะโชว์งวงหรือเปล่า
ไม่ใช่ขอแก้ข่าวให้น้องแฟร์นะคะไม่ใช
อ๋อ
่
งวงไอ้นี่งวงช้าง เอ้ยมันก็เข้าเดิมมันก็เข้าเรื่องเดิมนี่ว่า
ฉันจะให้น้องแฟร์มาฟ้องเธอจริงๆฟ้องว่า
ฟ้องว่าอะไรล่ะฉันบอกเขาว่าแค่งวงช้าง
ฉันจะให้น้องแฟร์และอีกคนหนึ่งแพทริเซียนะคะ
อ่าเป็นสาวน้อยแพทริเซีย
อืม
นี่ล่าสุดเราได้ดูโฆษณาชิ้นหนึ่งนะของเธอล่าสุดเลยที่ขี่ม้าคุณผู้ชม
จ้ะ
เป็นเครื่องสำอางประทินผิวยี่ห้อหนึ่งไม่ระบุ <laughs> เดี๋ยวพอเดี๋ยวถ้าอยากให้ระบุต้องมาซื้อโฆษณารายการดิฉันนะคะ
มันเป็นมันคือคน อ่าทำไงต่อ
อ่ะเพราะว่าอุ้ยแต่ว่าดูแบบลุคทุกอย่างเป็นสาวมาก
อืม ใช
ไม่ใช่สาวกระเทยนะคุณผู้ชม
่ ไม่ได้
สาวโตดูเป็นสาวโตขึ้นเยอะเออ
ใช่แล้วพี่ไก่อ่ะคือเขาเป็นนางเอกเรื่องแค้นเสน่หาแทนมาร์กี้พี่ไก่เขา
ถูก อืม
confirm เลยบอกว่าอยากให้ดูเพราะว่าเรื่องเนี้ย
ใช่
look ของแพทริเซียเนี่ยเหมือนมากแล้วโดนใจพี่ไก่มาก
อืม โดนจริง ๆ แล้วโดนเส้นโดนเส้นพี่ไก่
อืม
พี่ไก่บอกว่า
โดน
โอ้ย
ต้อง
ถามว่าพี่พี่ไก่คะพระเอกเป็นไงคะ
พี่ไก่บอกว่าอย่าพี่ถามแล้วบอกพี่ไก่คะสนเขาได้ฉายานะคะว่าเป็นพระเอก
<laughs>
robot พี่
โรบอท
พี่ไก่เขาแบบอย่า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 เพราะว่าเรื่องนี้ไม่
พี่ไก่บอกว่าอะไร
robot นะจ๊ะอ่า
จริงเหรอ
แต่เรารอติดตามนะแค้นเสน่หาน่าจะอีกน่าจะเป็นปีหน้าเนาะถึงจะได้ดู
ใช่ ไม่ robot แล้วจะเป็นอะไรล่ะ ก้อนหินเหรอ
อย่าสิ พระเอกพระเอก
แรงไปปลาทอง
เดี๋ยวว่านะ อ่าจุ้งก่อนที่เราจะสองคนจะตบตีกันกลางรายการนะคะก็หมดเวลาลงแล้วอ่ะต้องไปแล้วค่ะ
จ้า อ่านกับพี่ฝนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
<laughs>